นี้ก็คือที่เราเพาะไว้นี่เลย <laughs> มะเขือนี้อันนี้ตรงปกสุดไหมต้นนี้ต้นเล็กๆนี่ ต้นนี้น่าจะตรงปกนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะวันนี้สวนหลังบ้านมาถ่ายคลิปสั้นๆให้ดูเหมือนเดิมนะคะวันนี้แดดออกนิดนึงตอนเย็นๆนะคะเราก็จะมาถ่ายบันทึกความทรงจำสวนหลังบ้านของเราอีกแล้วปีนี้มีแต่บันทึกความทรงจำนะคะเพราะว่า ไม่ค่อยได้ว่างทำเท่าไหร่ ยังไม่มีคอนเทนต์ใหม่ๆมาให้ดูเนาะ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือ มะเขือที่เราเพาะไว้นะคะในกระถางนี้จะเป็นมะเขือแบบนี้หมดเลยเนาะ เสร็จแล้วเขาก็จะเป็นมะเขือขาวนะคะเพราะเขากลายพันธุ์ นี่เลยต้นมันต้นไอซองที่เขาซองที่เราเพาะนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้หมดเลยสรุปเราจะได้มะเขือสีเขียวแบบนี้เนาะ อยู่สองกระถาง คือกระถางข้างในนี้นะคะนี่ ตรงปกไหม นี่นะคะ ไหนลูกเขานี่ลูกนี้ แล้วลูกนี้ ตรงปกไหมคะ นี่ลูกนี้น่าจะตรงปกเนาะ นี่แหละที่ได้ สองกอนี่เลย เอาไปซ่อนไว้ข้างล่างละ นี่นะคะกับลูกนี้นะคะ ตรงปกไหมเอ่ย นอกนั้นก็จะกลายพันธุ์เป็นสีขาวหมดนะคะดูแล้วไม่ทันไรแล้วร่วงแล้ว ยังไม่โดนก็ร่วงแล้วนะคะนุ่น ร่วงอีกแล้ว ก็ไม่ค่อยติดนะคะลมมาก็จะร่วง ก็จะประมาณนี้เนาะเพราะเพาะช้าด้วยเพราะมันเพาะช้าแล้วก็หนาวมันก็มาเร็วเนาะปีนี้แล้วไม่ใช่หนาวมันมาเร็วนะคะมันหนาวทั้งปี ปีนี้มันไม่ค่อยร้อนนะคะอังกฤษแต่ดอกสวยสวยแต่ว่ามะเขือก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ แล้วมาดูฝั่งนี้เนาะ อันนี้พริกไว้เก็บทำพันธุ์นะคะแล้วก็มาดูฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้ก็คือที่เราเพาะไว้นี่เลย <laughs> มะเขือนี้อันนี้ตรงปกสุดไหมต้นนี้ต้นเล็กๆนี่ ต้นนี้น่าจะตรงปกนะคะ เรายังไม่ได้เด็ดใบนะคะฝั่งนู้นเราเด็ดใบออกฝั่งนี้เรายังไม่ได้เด็ดใบนะคะจริงๆเราต้องเด็ดใบเขาออกเนาะเพื่อที่จะให้ลูกเขาอันนี้ไว้ทำพันธุ์เลยมันจะเหลืองละ นี่มะเขือดาวขาวอันนี้ตรงปกสุดอันนี้จะออกรีรีหน่อยนะคะ ออกรีรีหน่อยอันนี้มาแปลกประหลาดสีเขียว <laughs> เป็นมะเขือคางกบ แล้วจะมีอีกต้นนึง เป็นเหมือนมะเขือเจ้าพระยาเลยอุ้ยไม่ใช่เป็นคางกบเหมือนกันนะคะเปลี่ยนมาแล้วออกมาแล้วตอนแรกคิดว่าเป็นเจ้าพระยา ไม่นะออกมาเป็นคางกบเหมือนกันนะคะนั่น แต่ดูคล้ายๆคางกบคล้ายๆเจ้าพระยาเนาะ นี่เลยมะเขือบ้านเราทำไมตอนนี้มันเหี่ยว มันมีมันจะตายแล้วนี่อุ้ยดูที่เป็นลูกแล้วก็ตายด้วย โอ้ยมะเขือ อันนี้มันมันปลูกช้านะคะเพราะว่า เราเพาะช้าปลูกช้านี่มันเป็นรารากัดมันดูมันเป็นลูกแล้วอุ้ย ลูกนี้มันเป็นลูกสีเขียวหรือเปล่า ต้นนี้ โอ้ยเขียว เขียวคางกบ ตายข้างบนตายนะคะ อันนี้เมื่อวานก็รดน้ำทำไมไม่โดนหรอ อุ้ยนี่สองอันเนี้ยเดี๋ยวต้องเอาน้ำมารดจะฟื้นหรือเปล่าไม่รู้นะคะ จะฟื้นหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งจะมาเด็ดใบเนาะเดี๋ยวจะทำคลิปก่อน ถ่ายคลิปบันทึกความทรงจำเสร็จแล้วก็จะมาเด็ดใบเขานะคะ เด็ดใบเขาออกให้หมดเลย เด็ดใบเขาออกให้โล้นโล้นเลยนะคะ แล้วก็ พอได้กินเนาะพอได้แค่แค่หาหิวว่าเราปลูกเองไม่มีสารไม่มีไอยา นี่เราจะเด็ดแบบนี้นะคะ เด็ดให้โล่งเลย นี่ไม่มียานะคะ กินได้เลย ไม่ได้ใส่ยาอะไรใดอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ อันไหนเป็นโรคก็แค่แค่เก็บทิ้งเนาะ นี่ อันนี้ก็ตรงปกหน่อย ตรงปกด้วยกลายพันธุ์ด้วย ฝั่งนี้เด็ดใบ ฝั่งนี้เด็ดใบโล่งโจ้งเลย อันนี้มาทำคลิปสั้นๆมะเขือนะคะ ตอนแรกเนี่ยตอนแรกกะจะย้ายเอาเอาให้มันอยู่แถวเดียวกันเนาะ เอาพริกไปไว้ฝั่งนู้น แต่ว่ายังยังไม่ว่างทำนะคะ ก็เลยเออขอถ่ายก่อนเถอะ นี่แดดมันออกแต่มันสวยจริงๆเลยนะ แต่มันไม่ค่อยติดดูดอกมันสิ ดอกมันสวยสวยทำไมมันไม่ติดให้เราเลยอะ ดู ถ่ายมาแบบนี้ แต่มันก็พอได้กินเนาะ พอได้หายกิน พอได้หายอยากนี่ ไอ้ที่มันโล่ง <laughs> ดูดูฝั่งนู้นใบตึมฝั่งนี้โล่งโจ้งเลยให้มันโล้นเลยนะคะให้มันโล้นโล้นดู ลำบากเป็นคลิปสั้นๆไว้ดู ไว้ดูปีหน้าก็ปรับปรุงไปใหม่เนาะก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าโดยที่เราทำมาหลายปีแล้ว มันก็โอเคสำหรับเรานะ เรารู้ว่าอะไรปลูกได้กินไม่ได้กิน แล้วปลูกทำให้มันดกมันไม่ดกอย่างพริกเราเนี่ย เราก็เหมือนกับว่าโอ้ยจะเป็นเซียนแล้วนะ ดกกับทุกต้นเลย <laughs> พูดเลย พูดกล้าพูดเลยจะเป็นเซียนแล้วดกกับทุกต้นเลยในสำหรับพริกเราเนาะแล้วมะเขือนี่ก็เพิ่งหัดปลูกปีแรก ที่ผ่านมาเคยปลูก ปีก่อนนู่นสองพันสิบเจ็ดต้นมาสี่ห้าต้นซื้อเขามา แล้วก็ของแถมเข้ามามันก็ไม่ได้ผลเนาะมันก็ได้กินแต่มันก็ ไม่ได้ลงเยอะขนาดนี้ แต่ปีที่ปีที่แล้วกับปีนี้ก็ลงเยอะหน่อย แต่ว่าปลูกช้าหน่อยหรือไม่เหมือนกับว่าเราใช้ความสามารถความความที่เรา เรา ฝึกทำอ่ะ มันก็เลยดูว่าเออเราเหมือนกับว่าเราต้องพัฒนาหรือค่อยปรับปรุงหรือค่อยทำอะไรให้มันดีขึ้นหรือ หรือว่าถ้าปลูกแบบให้ได้กินจริงๆ เราต้องทำยังไงเหมือนกับเรารู้นะคะ ปีนี้ก็ เหมือนเหมือนเดิมเนี่ยเห็นไหม ดูไปมันก็เป็นถ้ามันแบบนี้ทุกต้นเนี่ย ถ้ามันอย่างนี้ทุกต้นเนาะมันก็จะได้กินได้ขายนะคะ จริงๆถ้ามันพันเพาะเร็วมันก็จะเป็นแบบนี้ทุกต้นเลย มันก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ดกนะ ต้นนี้เนี่ยถ้ามาให้น้ำดีๆมันก็ดกนะคะนี่เป็นสิบลูกเลยนะ นี่นะ เอ้ยพันธุ์นี้ดกสุดเลย พันธุ์นี้ พันธุ์นี้มันโอเคนะคะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะหวานกรอบหรือเปล่าแต่ว่าไอ้ไอ้นี่ไปเก็บกินแล้วนะอร่อย แต่นี่ยังไม่ไม่กล้ากินเพราะว่าเห็นมันมีมันมีอยู่ต้นเดียว ก็จะลองเดี๋ยวจะจะแบ่งกินด้วยแล้วจะจะลองเอาเก็บไว้ทำพันธุ์ด้วยนะคะ มาเด็ดใบให้เขาแบบนี้เนาะ ดูมือเรา มือเราก็จะเป็นนางพญา ลายลายอะนางพญางูเหลือมมั้ง มันก็สวยนะ ต้นนี้ มันไม่ได้ขี้เลี้ยวขี้เหร่นะเพราะว่าต้นนี้มันติดดี บางต้นก็ติดดีดีบางต้นก็ไม่ติดเท่าไหร่นะคะ เห็นไหม เราก็จะเอาไว้ทำพันธุ์ ได้ได้ต้นนี้ก็โอเค ไอไอต้นนู่น <laughs> ตัวที่มันมันกลายพันธุ์นี่ดูสิซองมันมันได้แค่สองต้นเหลือเชื่อเลยดูนี่ เห็นไหมอันนี้มันยังไม่จับให้เราหน่อยเนี่ยเห็นไหม ต้นนี้มีก็มีแค่ลูกเดียวมันไม่ติดเห็นไหม ถ้ามันติดเยอะๆหน่อยก็จะดีเนาะ ต้นนู้นติดสองลูก แต่ขาวดาวขาวอันนี้ใช่ไหมลูกอันนี้ลูกใหญ่หน่อย ก็โอเคนะเพราะมันก็ใหญ่เต็มที่ได้แค่นี้เนาะพันธุ์เขาเป็นแบบนี้ ตรงนี้ก็รอรอดูกันไป วันปีไอ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับมาบันทึกความทรงจำในกรีนเฮาส์เนาะในปีนี้ว่าเราปลูกอะไรเป็นยังไงมั่งนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะให้กำลังใจสวนหลังบ้านด้วยเนาะเราไม่ทิ้งช่องนะคะแต่ว่าเราไม่ค่อยมีเวลาเราก็ทำทำไปเท่าที่เราทำได้นะคะก็ยังคิดถึง เอฟ ซี ทุกคนอยู่เลย ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดกระดิ่ง ไว้เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะว่าคลิปหน้าเราจะมีบันทึกความทรงจำอะไรไว้นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ